สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนท่าเชื่อมต่อขานะคะ ปรับสมดุล หลังจากที่เรานวดขาข้างซ้าย นวดขาข้างขวาเสร็จนะคะ ทีนี้เราจะมาปรับสมดุลขาสองข้างของลูกค้านะคะ โดยการปรับองศาเข้ามานิดนึงนะคะ กด ลง ผลักขึ้นพร้อมกันสองข้าง กดลง ผลักขึ้นพร้อมกันสองข้าง แบะขาลูกค้าออกนิดนึง ยกเข้ามานะคะ ปรับองศาเข้ามาชิดขึ้น ค่อยๆเอียงฝ่าเท้าลูกค้าลงนะคะ เอาฝ่าเท้าประกบกันไขว้นะคะ สลับซ้ายขวา แล้วก็ผลักขึ้นพร้อมกันนิ่งนะคะ อันนี้จบสำหรับลูกค้านวดเบา สำหรับลูกค้านวดหนักนะคะ แล้วความตึงตัวของช่วงเอวยังมีเยอะอยู่นะคะ เราก็จะใช้ท่า advance เข้าช่วยนะคะ โดยการยกขาลูกค้า เราขึ้นมาบนเตียงนะคะ เอามือช้อนตรงข้อเท้านะคะ ตรงเอ็นร้อยหวาย ตั้งเข่าขึ้นนะคะ นับหนึ่ง step สอง step นะคะ ยกขาขึ้น ตัวเองลุกขึ้นยืน เขย่าขาลูกค้านะคะ สลัดนิดนึง ค่อยๆโน้ม เปลี่ยนมือมาจับตรงกลางขาลูกค้า ตัวเองเดินไปข้างหน้านะคะ พร้อมกับผลักขาลูกค้าไปข้างหน้า ค่อยๆยืดหนึ่ง step นะคะ สอง สามนะคะ ผลักโน้มนะคะ เอาเข่านะคะ เข้าช่วยก็ได้ท่านี้นะคะ ลงตรงเส้นเอ็นร้อยหวายตรงก้นนะคะ เสร็จปุ๊บหักองศาขาลูกค้าลงนะคะ เป็นท่า กบ ลงนะคะ กดเข่า กดสันหน้าแข้งนะ ยกขาลูกค้ากลับคืน เอาขาลูกค้านะคะ มาค้ำยันกับขาหน้าขาเราไว้ ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งนะคะ พับงอเข่าลง ให้ข้อเท้าลูกค้าอยู่ใต้เข่านะคะ ใต้สะบ้าเข่า แล้วผลัก ผลักนะคะ อีกด้านหนึ่งด้วยมือเรานะคะ เพื่อปรับองศานิดนึงก่อนที่เราจะ เอาเท้าเข้ามาล็อกเขาไว้นะคะ ปรับโยกนะ ข้างนี้เอาเท้าเราเอาเข่าเราดันออกนะคะ ข้างนี้ผลักเข้า แล้วเอาศอกนะคะลงกลางฝ่าเท้า ใช้ในกรณีที่ลูกค้านวดหนักแต่ตัวขาไม่ยาวมากนะคะ ปรับสมดุลอีกข้างนึง ค่อยๆโน้มนะคะ ปรับ สามสเต็ปนะคะ ดูว่าเขาผลักได้แค่ไหนนะคะ นี้ถ้าเหยียดขาตรงนะ เส้นมันจะวิ่งไปค้ำตรงใต้ก้นเลยนะคะ แล้วก็เส้นหน้า เอวส่วนล่างนะคะ ปึ๊บ ท่ากลับนะคะ จับข้อขาลูกค้าไว้ ตัวเองถอยหลังกลับ ยืนนะคะ สลัดขา ตีขาลูกค้าออกเป็นวงกรรไกร ตีออกวงกว้างนะคะ แล้วก็สลับข้าง นะคะ สลับข้อแล้วค่อยๆวางลง ตัวเองนั่งลง
จบแล้ว